เอ่อฮาบะ squishy นะทุกคนเราก็จะเริ่มแกะเลย
อันนี้อ่ะมาคิดว่ามันแบบเป็นสำเร็จ เอาเยอะๆเลย
อันนี้คืออะไรอะอ๋อ มันเป็นถาดวาง
ไม่รู้ อ่ามั้ง แล้วเขาแช่ยังไงใส่ตู้เย็นหรือไง
พอแล้วเนาะ มันไม่
ก็เอาทิชชู่เช็ดไง ทิชชู่เช็ด เออ
แต่ว่ามันเป็นสีชมพู พอพอพอแล้วพอแล้วพอแล้ว อืม
อ่า
อืมแล้วก่อน
อืม โอเค แกเทไปไม่ง่ายกว่าหรอ มันไม่มีถูกผิด เอามันจุ่มลงไปอีก ลูกแม่มันก็เป็นก้อนข้าวลอกแค่แร่เออ พอแล้วพอแล้ว
อ้าวใส่ได้เลยเหรอ
เอ้ยโอเคแกะเลยมิ
แกะเลยใช่ไหม
นี่มันต้องเอามือ
ไม่ได้เหนียวขนาดนั้นอืมนี่เกลอันต่อไป ออกมาเลย
ดูดิ
ใส่สีเลอะเทอะไปหมดเลย
อ่านั่นดิแบบนี้นี่ไงมันจะได้ไม่ติดไงไม่เอามานี่มา
จะ
อืม
แบบไม่ค่อยนุ่มๆ
มันก็นุ่มอยู่นะ แต่ว่าแบบใส่ไป